เมื่อวานใครที่ได้ดูรายการโหนกระแสเมื่อวานนี้นะถือว่าเป็นรายการที่โหดแล้วก็เดือดมากๆเลยนะครับถ้าใครได้ดูเนี่ยสังเกตดูนะครับว่า แขกรับเชิญเนี่ยจะมีพี่อัจฉริยะแล้วก็ทนายบุญถาวรนะครับแต่อยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับทางทนายตั้มเนี่ยก็โผล่ขึ้นมานะครับจะถามว่าเป็นการเซอร์ไพรส์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่าพี่อัจเนี่ยก็คงจะอาจจะมีความรู้สึกว่าจริงๆเนี่ยคงจะไม่ค่อยอยากให้เชิญทนายตั้มขึ้นมาสักเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันน้ำท่วมปากนะคือพอถึงเวลาจังหวะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย คือทางพี่อัจเองเนี่ยคงจะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับก็ให้ตามน้ำไปแล้วทีนี้ทนายตั้มขึ้นมาเนี่ย ก็ เหมือนจะแสดงความจริงใจต่อพี่อัดนะครับว่าอาจจะอยากจะเข้ามาช่วยเหลือคดีจริงๆนะครับแต่ว่าพอเมื่อวานนี้เนี่ยก็คือขึ้นมาพูดแล้วก็ขัดในเรื่องของที่ว่าพี่อัดเนี่ยไปพูดว่า เคยชนะคดีของทางทนายตั้มซึ่งทนายตั้มเนี่ยเองก็คือบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยทนายตั้มเป็นคนชนะแล้วก็ไม่ยอมนะครับในเรื่องนี้มันก็ทำให้มีความรู้สึกว่าพี่อัดเองก็อาจจะรู้สึกว่าหน้าแตกนะครับแต่ว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้ในจังหวะนั้นนะครับและทางพี่หนุ่มเองเนี่ย ต้องบอกตรงๆว่าเมื่อวานนี้ถือว่าเป็น เรื่องของการเขาเรียกว่าพลาดมากๆเลยที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นการให้เกียรติผู้ร่วมรายการจริงๆนะครับ มันไม่ควรจะเอาคนนอกซึ่งนอกประเด็นด้วยนะครับเอาเข้ามาในรายการนะครับแล้วจังหวะที่เสียจริงๆเลยก็คือเรื่องของการที่ให้5คนบนเรือนะครับ 3-4 คนเนี่ยบนเรือเนี่ยก็คือโทรเข้ามาในรายการ นะครับอย่างที่บอกครับว่า ถ้ามาถามพี่อัดว่าเนี่ยจะยอมไหมให้คนเนี่ยเขาโฟนอินเข้ามานะครับอย่างที่บอกครับว่าน้ำท่วมปากจริงๆนะครับบางทีพี่อัดเขาก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับก็ต้อง ยอมไปแต่ทีนี้พอเอามาพูดเนี่ยมันเหมือนเป็นการ ลุมพี่อัดนะครับซึ่งพอจบรายการปุ๊บเนี่ยพี่อัดเองเขาก็ค่อนข้างเสียใจนะครับแล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวหลายๆช่องนะครับว่าค่อนข้างจะผิดหวังแล้วก็เสียใจนะครับว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นในรายการนะครับถึงขั้นว่าเมียพี่อัดเองเนี่ยก็อาจจะไลน์เข้ามานะครับบอกว่า มันไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลยนะครับแต่ว่าผมก็เชื่อว่านะครับทางคุณหนุ่มพี่หนุ่มเองเนี่ยก็คงไม่ได้ตั้งใจและคิดว่าทำรายการอย่างเต็มที่แล้วนะครับผมเองเนี่ยเป็น FC ของทุกคนเลยนะครับแล้วก็ฝากให้กำลังใจแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาช่วยคลี่คลายคดีของน้องผลไม้เนี่ยให้ประสบความสำเร็จแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะครับสู้ๆนะครับ